ใจครับเอ่อตอนแรกก็ก็เราก็กังวลว่าจะมีอะไรผิดพลาดไหมแต่พอมันผ่านไปแล้วแล้วรู้สึกว่าทุกคน
เออ เออ
happy
เออ
ทั้งตัวเราเองทั้งน้องคิมเองแล้วก็แขกที่มางานก็ได้ยินแต่เสียงคำชมว่าแบบเฮ้ยจัดงานน่ารักจังเลยแล้วก็งานแล้วก็สนุกมาก
เออ อืม
อะไรแบบเนี้ยคลิปก็เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ก็รู้สึกชื่นใจแล้วก็หายเหนื่อยเลยครับ
คือวาง แพลน ไว้ว่า พอจบงานปุ๊บ วันนี้ก็คือพี่หมากก็รับงานเลย
รับงานเลยก็ได้พักหนึ่งวัน
อา
เมื่อวานก็หายไปหนึ่งวันครับผม
เออ ๆ ตอนนี้ก็คือชาร์จแบตเต็มที่
อ่า เต็มที่เต็มที่ครับ
เออทราบไหมครับว่า
สรุปแล้วคืองานแต่ง
เราทราบไหมครับ
หอมไปกี่จุ๊บคะ
อุ้ยจำไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้นับ
ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ <laughs> ไม่รู้
มันมีจังหวัดภาพตัดไปแล้วด้วยเหรอ?
ภาพตัดก็มี
เออ
สนุกเกินไป
After party นี่เขา คนเขาอยากให้เราไลฟ์ให้ดูเหมือนกันนะ
โอ้เหรอ
เออ มันยังไงบ้างพี่หมาก
อย่าเลย
ทำไมอะ
เลยใช่ไหม
ไม่มันก็สนุกดีเราก็อยากอยากไลฟ์แหละแต่เราก็ต้อง save ไงเนาะเราก็ต้อง save
อา
เพราะว่าทุกคน
มันก็ออกสื่อไม่ได้
เออเพราะทุกคน
เออ
นะ
จัดเต็มเนาะ
พอเต็มแล้วมันสนุกมากๆจริง ๆ แล้วก็ถามใครก็บอกว่าเฮ้ยมันมันเป็น feel ที่แบบอบอุ่นมากๆ เพราะว่าเดินไปทางไหนก็มีแต่คนที่รู้จักกันจริง
เออ
ๆ เป็นแบบผู้ใหญ่ในช่องเป็นเป็นลูกค้าที่เราเคยเจอเคยผ่านหน้าผ่านตากันหมดเลยอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ชื่นใจมากๆ
เออ อืม วันนั้นใครมีสติสุดคะ ระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว
ผมว่าผมน่าจะมีเยอะกว่า <laughs> สาวๆนี่น่าจะมึนเพราะว่าโยกแรง
เออ
โยกแรงมาก
ทำเพื่อนอืม
เขาบอกว่าบ่าวสาวคือสุดมาก
สุดนะฮะ
สุดเกินแขก
<laughs> สนุกสนุกเราก็อยากจะนั่นแหละครับเป็นพิเป็นพิธีฉลองอะเนาะ
อืม
เราก็อยากทำทุกอย่างให้มันดี แล้วก็ก็พอเสร็จงานก็อย่างที่บอกไปเราก็สบายตัวแล้วตอนนี้ไม่มีละหมากคิมแต่งงานเสร็จแล้วนะ
หมดแล้ว ไม่ ไม่
อ่า
ไม่มีอีกรอบแล้วเนาะ
คนถามเยอะเหมือนกัน
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว
เออ ทำไมแสดงว่าคนคอมเมนต์เยอะว่าเมื่อไหร่จะแต่งเสร็จงี้เหรอพี่หมาก
เมื่อไหร่จะเสร็จก็มีเห็นผมว่าเห็นมีแฮชแท็กอะไรน้องเล่าให้ฟังว่ามีแฮชแท็กว่าเมื่อไหร่หมากคิมจะแต่งงานเสร็จ
เออ
เสร็จแล้วครับ หมดแล้ว
<laughs>
ก็บอกเขาตรงนี้เนาะว่าเรียบร้อย
เออ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมีความสุข
เออ แล้วค่ากายภาพอะไรของเพื่อน
มีความสุขมีความสุข
ๆ เห็นบอกมีเพื่อน ๆ เจ้าสาวบางส่วนเริ่มแบบปวดไหล่ปวดหลัง
ปวดลงปวดไหล่
<laughs> สภาพไม่ต่างกันเลย
เกิดอะไรขึ้น <chuckles> อ้าวเหรอ
<laughs> ตื่นมาคือแบบปวดไปทั้งร่างเลยครับ
เออ
น้องก็แบบตอนนี้เดินกระเพกเลยเพราะว่าเต้นเยอะไป
เอาเหรอ
ยยืนบนส้นสูงนานไง
เออ เออ
เออ
คือนางยืนจนมันจำไม่ได้แล้วว่านางอยู่บนส้นสูงเออ
นั่นแหละ ตอนนี้นวดอยู่
เอาเหรอ
อา <chuckles>
จริงๆทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราคิดเลยมาว่ามันทุกอย่างมันสุดมันคือฉลองจริงมัน
ใช่เลยครับ ใช่เลยแล้วก็สนุกสนุกดีดีกว่าที่คิดอีกอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าบางคนเออเขาเรียกว่าอะไร
เออ
จะให้เกียรติอยู่ร่วม after party ได้นานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนแบบโอ้สนุกมากๆจริงๆ
เออ
ด้วยความแอน
เออแล้ว พี่แอน
หนึ่งล้านบาทซองเออยังไงอะ
หนึ่งล้านบาทใส่ซองซองใสด้วย
อ๋อยังยังไม่ได้เปิดดูซองเลยครับ
พี่ พี่แอนให้เป็นซองใสไหมคะ หรือว่าเป็นซองปกติ
เป็นซองปกติเป็นซองปกติ
ได้ ได้มีวัดไหมว่ามันลักษณะเป็นเช็ค
หนาหนา
หรือว่าเป็นเป็นธนบัตร
โอ้ยไม่ไม่ได้ดูไม่ได้ดู ไม่ได้ดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามเขาเองว่า
ยังไม่ดู
เขาให้อะไรมา
คาดหวังไหม เพราะพี่แอนเขาเอ่ยปากเองว่าให้ล้านหนึ่ง
โอ้ยเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับ แค่มาผมก็ชื่นใจมากๆแล้วทุกคนเออเออจริง
เออ
ๆ ครับ
แล้ว
เพราะเขาบอกว่าจะเอารูปนี้ติดฝาบ้านด้วย
เหรอ <laughs> เป็นรูปแห่งความภูมิใจ
<chuckles> อา
นะ <laughs> ชื่นใจ นั่นแหละครับ ก็เขาพี่แอนก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆกับชีวิตเราสองคนครับ
เออ
เนาะอืม ใช่ใช่
อ่ะ
อืม
ก็หลังจากนี้ก็พักผ่อนหรือรับงานอีกวันไหนคะ
หลังจากนี้นี่ครับก็รับงานแล้วครับ ก็ทำงานเต็มที่สดใสและกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมร่างกายพร้อมเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ ฮันนีมูนล่ะพี่หมาก
ฮันนีมูนก็ plan ไว้แล้ว plan ไว้แล้วปีหน้าครับ
เป็นที่ไหนฮะต่างประเทศ
ต่างประเทศต่างประเทศใช่
ประเทศอะไรบอกได้ยัง
ก็ได้นะนิวซีแลนด์แล้วก็เอ่อฝรั่งเศสที่บอกไปใช่นะครับใช่ใช่ใช่
เออ อ๋อ แต่ว่าจะมีช่วงเราพักงานไปเพื่อจะฮันนีมูนยาวเลย
จริง ๆ เรารับงานได้แล้วก็เราจะจัดการปฏิทินของเราให้เรียบร้อยครับผมเอ่อเกี่ยวกับเรื่องเอ่ออีเวนต์หรือว่างานต่างๆ
อ่า
แล้วก็ละครด้วย
อ่า
ครับผมก็ตอนนี้ก็ไปเขย่าแขนพี่ดิวแล้วพี่ดิวขอละครสองสามสองเรื่องสองเรื่อง
เออ
ปั๊มเงินก่อนปั๊มเงินก่อนเหรอ
<laughs> ไม่คือหายไปนานกลัวลืม
เออ
อยากเล่นละครคิดถึงคิดถึงกองถ่ายอะไรเงี้ยเออเราหยุดไปนานอ่าแต่ก็แต่ก็ยังมีผลงานที่เก็บไว้อยู่ที่ถ่ายเสร็จแล้ว
เออ เออ เออเออ
อามาคะอย่างหลาย ๆ คนก็จับตามองที่น้องมิ้นต์ ชาลิดาไปร่วมแสดงความยินดี
เออ
ครับ
ด้วย หลาย ๆ คนก็ดีใจที่ได้เห็นภาพ
เห็น moment นี้
ก็เป็นเรื่องปกตินะผมว่าเอ่อเราทุกคนผ่านอะไรกันมาเยอะ แล้วก็เอ่อเราได้เคลียร์ใจกันไปแล้วทุกอย่างเราได้พูดไปหมดแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็เราโตโตกันมากๆแล้ว ทุกอย่างเราเราทิ้งไว้ข้างหลัง
อืม อืม
เราเดินหน้าเราไม่หันกลับไปมองก็พอ
หมากดีใจไหมกับภาพที่หลายคนรู้สึกว่าได้เห็นแบบว่ายิ้มไปกับเราเขาก็มาแสดงความยินดีกันอย่างทั่วหน้า
ดีใจดีใจดีใจเราก็เราก็มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันปลดล็อกนะ
อ่าอ่า
มันมันมันหายอ่ะ แล้วก็เราจริง ๆ มันก็ เราก็ไม่ได้อยากไปพูดถึงมัน
อ่า
อีกแล้วอีกต่อไปนะครับ เรื่องที่ที่ที่เกิดขึ้นที่เคยเกิดขึ้นทั้งหลายมันเป็นอดีตที่มันผ่านไปแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ
เออ
เราอยู่ตรงนี้อยู่กับปัจจุบันดีกว่านะฮะ
เอ
ภาพชื่นมื่นเนาะ
ใช่ใช่ชื่นใจชื่นใจครับ ผมก็ดีใจที่ที่ที่คนเห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะอืม
เออ อ่า